มาทำโจทย์กันเด็กๆไม่ยากเลยเรื่องประโยคดูแล้วเป็นยังไงเอ่ยยากไหมดูรวมๆแล้วไม่ยากเลยแต่ดูรวมๆนะฮะแล้วมีเสน่ห์นะฮะง่ายเหลือเกินนะให้เด็กนะเอาล่ะไปทำโจทย์กันเรื่องประโยคเนี่ยพี่ได้ดึงมาสิบสองข้อเป็น O-NET นะฮะฉบับจริงเลยนั่นเองนะให้เด็กนะเอาล่ะมาเริ่มดูเลยในข้อที่หนึ่งไม่ยากนะฝึกทำโจทย์เยอะๆลูกเขาถามว่าข้อใดเนี่ยนำประโยคสามัญที่กำหนดให้มาสร้างเป็นประโยคซ้อนได้ถูกต้องพี่บอกแล้วประโยคซ้อนเนี่ยเกิดจากการนำประโยคสามัญหนึ่งประโยคมารวมกับอนุประโยคนั่นเองนะคะดังนั้นหาประโยคหลักก่อนอันไหนน่าจะเป็นประโยคหลักดีเนาะคุณยายทำขนมหม้อแกง กับอีกประโยคนึงคือขนมหม้อแกงอร่อยประโยคไหนเป็นประโยคหลักลูกฮะนะฮะประโยคไหนเป็นประโยคหลักเอ่ยประโยคหลักก็คือต้องการที่จะบอกว่าขนมอันนี้มันอร่อยนั่นเองเนาะดังนั้นเราลองไปดูช้อยการจะเป็นประโยคซ้อนได้ต้องมีคำเชื่อมว่าอะไรนะมันก็คือประโยคซ้อนต้องมีเพราะที่ซึ่งอันเสียงดีเนาะว่าให้เป็นคำเชื่อมดังนั้นประโยคนี้คำที่มีคำคำที่ใช้เหมือนกันคือคำว่าขนมหม้อแกงกับขนมหม้อแกงดังนั้นเนี่ยต้องมีหนึ่งประโยคทำหน้าที่ในการขยายอะไรขยายขนมหม้อแกงต้องเรียงประโยคยังไงคุณยายทำขนมหม้อแกงอร่อยนักเรียนดูข้อที่หนึ่งมีคำเชื่อมไหมมีคำเชื่อมไหมข้อที่หนึ่งมีไหมมีไหมมีไหมตอบพี่มาไม่มีคำเชื่อมดังนั้นใช่ประโยคซ้อนไหมไม่ใช่ตัดทิ้งเลยแอด ข้อที่สองลูกขนมหม้อแกงที่คุณยายทำอร่อยวงกลมที่มันก็คือประโยคซ้อนเนี่ยพี่ออฟมาแล้วนะคะต่อข้อสามขนมหม้อแกงอร่อยที่คุณยายทำวงกลมคำว่าที่ และข้อสี่คุณยายทำขนมหม้อแกงและวงกลมคำว่าและใช้คำว่าและใช่ประโยคซ้อนไหมใช้คำว่าและใช่ประโยคซ้อนไหมคิดนะคิดสิคิดสิคิดไม่ใช่ใช้คำว่าและเป็นประโยครวมค่ะตัดทิ้งเลยแสดงว่าศักดิ์ศรีเท่ากันดังนั้นดูแค่ข้อสองกับสามข้อไหนเรียงประโยคถูกขนมหม้อแกงที่คุณยายทำอร่อย ขนมหม้อแกงอร่อยที่คุณยายทำอันไหนเรียงถูกต้องลูกหลักๆเลยคือต้องการกล่าวว่าขนมหม้อแกงนั้นอร่อยเป็นประโยคหลักดังนั้นสิ่งที่ต้องนำมาขยายเลยหรือข้อความที่เป็นอนุประโยคก็คือต้องการบอกว่าไอ้ขนมหม้อแกงเนี้ยใครทำคุณยายทำประโยคหลักคือขนมหม้อแกงอร่อย สิ่งที่จะมาขยายเลยก็คืออะไรล่ะเป็นขนมหม้อแกงอะไรอ่ะเป็นขนมหม้อแกงทั่วไปไหมไม่ได้ทั่วไปต้องบอกว่าขนมหม้อแกงไหนขนมหม้อแกงที่คุณยายทำอร่อยนั่นเองดังนั้นข้อนี้ตอบข้อที่สองขนมหม้อแกงเป็นประธานอร่อยเป็นกริยาที่คุณยายทำทำหน้าที่ในการขยายประธานนั่นเองหรือว่าขยายคำนามที่อยู่ข้างหน้าโอเคไหมคะลูกโอเคเนาะดังนั้นประโยคนี้ต่อไปพี่ชื่นใจประโยคนี้เราเรียกว่าประโยคอะไรคุณานุประโยคขยายนามนั่นเองนะคะเก่งมากปรบมือ ไปดูต่อนะลูกข้อที่สองต่อเลยง่ายมากข้อที่สองถามเรื่องเจตอะไรเอ่ยเจตนาของประโยคข้อไหนขอร้องขอร้องเนี่ยมันจะอยู่ในเจตนาของประโยคที่ทำไมเอ่ยบอกให้อะไรคะบอกให้ทำแต่บอกให้ทำมันมีสองแบบอย่างที่พี่ได้บอกไปมีประโยคขอร้องกับประโยคคำอะไรคำสั่งประโยคขอร้องมักจะมีคำว่าโปรด กรุณา นะอย่างนี้นะคะเธออย่างนี้นะคะล่าอย่างนี้นะคะประโยคคำสั่งก็จ้องอย่างเงี้ยจ้องต้องอย่างเงี้ยบังคับให้ทำเห็นไหมลูกนะห้ามอย่างเงี้ยนะคะย่าอย่างเงี้ยนะคะคำสั่งนะลูกนะใช่นะคะต้องสั่งย่าอย่างเงี้ยนะคะดังนั้นแล้วนะลูกดูเลยข้อนี้หาคำที่เป็นคำคีย์ก่อนข้อหนึ่งเลยนะคะลูกนะน้ำยังร้อนระวังลวกมือ อันนี้ใช่ไหมระวังลวกระวังลวกมืออันนี้ใช่ประโยคขอร้องไหมลูกไม่ใช่แล้วเหมือนแบบต้องการแบบออกแนวสั่งมากกว่าเนาะโอเคไปดูข้อต่อไปก่อนเราต้องทำการบ้านให้เสร็จก่อนนะวงกลมนะค่ะ ออกกำลังกายทุกวันร่างกายแข็งแรงอันนี้เป็นการบอกทั่วๆไปบอกเล่าทั่วๆไปไม่ได้เป็นการบอกให้ทำเนาะเป็นการแจ้งให้ทราบวาดรูปดอกไม้สวยๆให้เขาอีกสักสองภาพเถอะวงกลมคำว่าเถอะอุ๊ยมีทั้งสองข้อเลยทั้งนะกับคำว่าเถอะพี่คะข้อนี้ตอบสองข้อหรือเปล่าคิดให้ดีค่ะมีข้อหนึ่งเป็นออกแนวคำสั่งค่ะลูกหาคำที่เป็นคำสั่งข้อนี้ตอบข้อที่ สี่ค่ะพอข้อที่สองต้องทำการบ้านให้เสร็จก่อนนะวงกลมคำว่าต้อง ต้องเป็นการบังคับต้องทำนะต้องทำนะต้องทำให้เสร็จก่อนนะเห็นไหมคะลูกบังคับให้ทำดังนั้นเป็นประโยคคำสั่งนั่นเองข้อนี้ตอบข้อที่สี่เนาะเป็นประโยคขอร้องนะคะอย่าโดนเขาหลอกนะจ๊ะ ไปดูข้อต่อไปข้อที่สามลูก ถามเรื่องประโยครวมประโยครวมแปลว่าเป็นการนำประโยคสามัญสองประโยคมารวมกันโดยใช้คำเชื่อมและกับหรือแต่ศักดิ์ศรีของประโยคต้องทำไมเอ่ยเท่ากันดังนั้นนักเรียนขาข้อนี้ออกข้อสอบได้ไม่ดีที่บอกเลยออกได้ไม่ดีคนออกข้อสอบอาจจะแบบเมาเมาเบอเบอร์นะเราอย่าไปว่าเขานะลูกนะเราอย่าไปว่าเขาอาจจะมึนๆอย่างนี้นะคะใช่หลายๆประโยคในข้อนี้เนี่ยไม่ใช่ประโยครวมเห็นไหมคะเขาอาจจะผิดพลาดเรื่องหลักไวยากรณ์แนวใหม่มันเพิ่งเปลี่ยนใหม่ไงดังนั้นไม่เป็นไรลูกลองดูจากความหมายความหมายข้อนึงจะแตกต่างจากข้ออื่นเลยดูนะหนังสือนิทานกับซีดีเพลงอยากได้อะไร คล้อยตามให้เลือกหรือขัดแย้งลองคิดซิหนังสือนิทานกับซีดีเพลงอยากได้อะไรเออให้เลือกเก่งมากต่อไปเลยนะฮะพี่คุยกับน้องนะอาทิตย์นี้อยากไปทะเลหรือไปช้อปปิ้ง อยากไปทะเลหรือไปช้อปปิ้งทำไมเอ่ยก็ให้อะไรเอ่ยให้เลือกเช่นเดียวกันดูต่อนะเนี่ยระหว่างของกินกับของใช้จะซื้ออะไรให้คุณปู่เหรอนะฮะระหว่างของกินกับของใช้จะซื้ออะไรให้คุณปู่อันนี้ก็เป็นประโยคอะไรให้เลือกเห็นไหมคะดูจากความหมายถ้านักเรียนดูแค่คำเชื่อมเนี่ยผิดเลยนะคะทั้งคุณย่าข้อที่สี่ลูกทั้งคุณย่าและคุณยายวงกลมคำว่าและ คุณย่าและคุณยายชอบกินมะม่วงอกร่องอันนี้ใช้คำว่าและแสดงว่ามีใจความทำไมคล้อยตามกันชอบทำอะไรอย่างเดียวกันเนาะดังนั้นข้อนี้ง่ายมากๆความหมายแตกต่างจากข้ออื่นเลยข้อนี้ตอบข้อที่ สี่นั่นเองนะข้อที่สี่ ยากไหมลูกไม่ได้ยากเกินไปนะฮะแบ๊วแบ๊วใสๆนะให้เด็กเนาะไปดูข้อต่อไปเลยไม่เสียเวลาค่ะยังอยู่ในเรื่องของประโยครวมเนาะประโยครวมดูคำเชื่อมอะไรนะและ กับหรือแต่ ข้อนี้เนี่ยอาจจะมีการ แฝงคำหรือเปลี่ยนคำนิดนึงแต่ลองดูจากประโยคน่าจะเดาได้อยู่เนาะอันไหนเป็นประโยครวมลูกมีประโยคสามัญสองอันมารวมกันเนาะข้อหนึ่งเด็กคนนี้ชอบทำการบ้านแล้วก็วงกลมแล้วก็แล้วก็ดูโทรทัศน์ไปด้วย ระยะนี้น้ำในแม่น้ำลำคลองจะเอ่อล้นตลิ่งทุกวันข้อสองมีคำเชื่อมไหมเอ่ยมีคำเชื่อมไหมไม่มีหาไม่เจอเลยเนาะหาไม่เจอเลยตัดทิ้งเลยค่ะทำโจทย์ให้เร็วลูกข้อสามดอกไม้ในสวนนี้ล้วนเป็นดอกไม้ที่วงกลมที่มันก็คือประโยคซ้อนต้องมีเพราะที่ซึ่งอันว่าให้เป็นคำเชื่อมที่มีสีสันสดใสขยายดอกอะไรดอกไม้อันนี้เป็นประโยคอะไรลูกประโยคซ้อนตัดทิ้งเลยนักเรียนโรงเรียนนี้ชอบทานอาหารไทยทุกชนิดมีคำเชื่อมไหม ไม่มีคำเชื่อมข้อนี้ก็ตัดทิ้งค่ะข้อสองเป็นประโยคสามัญข้อสามเป็นประโยคซ้อนข้อสี่เป็นประโยคสามัญข้อนี้ตอบข้อที่หนึ่งค่ะแล้วก็สามารถเปลี่ยนเป็นคำว่าและได้ นะคะเด็กคนนี้ชอบทำการบ้านและก็ดูโทรทัศน์ไปด้วยและดูโทรทัศน์ไปด้วยก็ได้เช่นเดียวกันเนาะกำลังกระทำกริยาสองอย่างพร้อมกันก็คือทำการบ้านกับดูโทรทัศน์นั่นเองไม่ยากนะคะลูกนะไปดูข้อต่อไปเลยข้อที่ห้านะคะเด็กนะข้อที่ห้าข้อที่ห้าเป็นเรื่องของประโยคสาอะไรนะสามัญเนาะประโยคสามัญมีคำเชื่อมไหมไม่มีคำเชื่อมกริยาเนาะไม่มีคำเชื่อมกริยาไม่มีคำเชื่อมที่ซึ่งอันว่าให้นะฮะเจอคำเชื่อมเหล่านี้ตัดทิ้งไปเลยนะคะเด็กเนาะมาดูเลยข้อหนึ่งคนไข้เป็นประธานรับประทานเป็นกริยายาเป็นกรรมโดนกินใช่ไหมครับลูกนะครั้งละหนึ่งเม็ดทุกวันอันนี้เป็นส่วนขยายนั่นเองเนาะคุณเป็นประธานต้องรับประทานเป็นกริยายานี้ทุกวันเป็นกรรมนะลูกนะรับประทานยาเป็นอะไรเอ่ยยาเป็นกรรมเนาะจนนักเรียนหาวงกลมคำว่าจนเอาไว้ค่ะลูก จนเป็นคำเชื่อมอะไรนะที่พี่บอกไปจนเป็นคำเชื่อมอะไรเก่งมากเป็นคำเชื่อมเสริมนั่นเองเนาะเป็นคำเชื่อมเสริมหรือสามารถนำมาใช้เป็นคำเชื่อมอะไรเอ่ยประโยคซ้อนได้นั่นเองเนาะดังนั้นแล้วเนี่ยข้อที่สองนี้ใช่ประโยคสามัญไหมไม่ใช่เพอเจอมีกริยาอย่างน้อยสองตัวคือรับประทานกับหมดค่ะมีกริยาสองตัวอยู่ต่างตำแหน่งกันด้วยดังนั้นเนี่ยผิดเลยน้องเป็นประธานต้องเลือกเป็นกริยาระหว่างจุดๆหรือระหว่างรับประทานยาหรือฉีดยา ให้เลือกมีกริยาคือรับประทานกับฉีดนั่นเองมีกริยากี่ตัวลูกโอ้โหสามตัวเลยนะมีกริยาเลือกมีกริยารับประทานแล้วก็มีกริยาฉีดนั่นเองนะคะเยอะมากอันนี้ไม่ใช่ประโยคสามัญและเป็นประโยครวมตัดทิ้งเลย ข้อที่สี่นักกีฬาต้องรับประทานอาหารและดื่มน้ำรับประทานเป็นกริยาดื่มเป็นกริยาดังนั้นใช้คำเชื่อมว่าและตัดทิ้งข้อนี้ง่ายตอบข้อที่หนึ่งค่ะถูกไหมอ่ะถูกปรบมือเก่งมากนะคะดูที่เหลือนะคะลูกน้ำไม่ยากแล้วนะคะข้อต่อไปถามเรื่องเดิมๆค่ะประโยครวมประโยครวมมีอะไรนะและ กับหรือแต่ข้อนี้ทำให้ชื่นใจกวาดสายตาแล้วตอบเลยค่ะลูกอย่าเสียเวลาข้อนี้ตอบข้อที่สองเก่งมากพี่รักและช่วยเหลือน้องเสมอ ข้อหนึ่งไม่ใช่เนาะมีคำว่าเพราะมีคำว่าเพราะเป็นประโยคอะไรประโยคซ้อนนะคะพี่น้องต่างรักใคร่ปองดองกันอันนี้ประโยคสาอะไรเอ่ยสามัญไม่มีคำเชื่อมเนาะสามัคคีเป็นพลังสร้างความสุขอันนี้ก็เป็นประโยคสามัญนั่นเองง่ายไหมง่ายนะไปดูข้อต่อไปทำอย่างรวดเร็วลูกโจทย์ถามเรื่องข้อใดเป็นประโยคการจะเป็นประโยคได้ต้องมีประธานบวกกริยาขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไปเป็นประโยคไหมไม่เป็นเนาะดูเลยข้อหนึ่งผู้คนเป็นประธานซื้อกริยาโอเคครบข้อนี้ตอบข้อหนึ่ง พี่คะแต่ข้อนี้เขาบอกว่าแบบเลือกสองคำตอบน้องๆขาข้อสอบ O-NET เนี่ยเปลี่ยนเรื่อยๆเปลี่ยนรูปแบบการออกเรื่อยๆเนาะถ้าย้อนกลับไปห้าปีเนี่ยเป็นข้อสอบแนวความสัมพันธ์กันก็คือหนึ่งคำถามเนี่ยจะมีสอง หนึ่งข้อเนี่ยจะมีสองคำถามแล้วสองคำถามเนี่ยก็จะคำถามละหนึ่งคำตอบก็คือหนึ่งข้อต้องตอบสองคำตอบลูกถึงจะได้คะแนนผิดอันนึงไม่ได้คะแนนเลยนะคะพอเปลี่ยนจากอันนั้นมาปุ๊บก็มาเป็นแบบเลือกสองคำตอบก็คือข้อหนึ่งมีหกช้อย <laughs> บอกเลยเพอเจอร์แล้วให้เราฝนสองอันเด็กบางคนไม่รู้ว่าฝนไปข้อเดียวผิดไม่ได้คะแนนนะฮะพอหลังจากจบอันนี้ไปปุ๊บก็เปลี่ยนเป็นข้อสอบแบบอัตนัยหรือว่าข้อเขียนนั่นเองเปลี่ยนบ่อยมากเลยนะลูกนะเปลี่ยนบ่อยกว่าแฟนอีกนะคะดังนั้นดูเลยข้อนี้ต้องหาอีกคำตอบหนึ่งลูกข้อสองพืชผักผลไม้มีกริยาไหมไม่มีอาหารมากมายมีกริยาไหมไม่มีข้อสี่แม่ค้าพายเรือแม่ค้าเป็นประธานพายเป็นกริยาข้อนี้ตอบข้อสี่ด้วยจ้าตลาดน้ำริมคลองไม่มีเนาะแหล่งท่องเที่ยววิถีไทยไม่มีกริยาข้อนี้ตอบข้อหนึ่งกับสี่ตอบถูกสองข้อได้ไปเลยหนึ่งคะแนนนะคะลูกนะดีใจน้ำตาไหลเลยนะคะลูกนะเสร็จยังเสร็จเนาะไปดูข้อที่แปดต่อยังอยู่ในเรื่องของอันไหนเป็นประโยคอันไหนไม่เป็นประโยคลูกจะเป็นประโยคได้ต้องมีประธานบวกกริยาข้อหนึ่งดูเลย สัตว์ป่าแสนงามตามธรรมชาตินี้มีกริยาบอกการกระทำไหมสัตว์ป่ามันทำไมมันทำไมไม่ได้บอกตัดทิ้งไปก่อนเนาะเป็นเครื่องชี้นิเวศงามตามจุดหมายเป็นเป็นคำกริยา มีประธานไหมอ่ะ ไม่มีประธานอันนั้นใช่ประโยคไหมไม่ใช่ไม่ใช่ประโยคขาดประธานไปนะฮะตัดทิ้งพืชพันธุ์เขียวชอุ่มชุ่มใจกายพืชพันธุ์เขียวชอุ่มเนาะเขียวชอุ่มถ้ายึดตามหลักไวยากรณ์แนวใหม่อาจจะเป็นประโยคก็ได้แต่มันมีข้อหนึ่งที่เป็นประโยคแน่ๆเลยนะฮะเป็นประโยคแน่ๆคนออกข้อสอบอาจจะเบลอๆอยู่นะคะลูกนะตอนออกข้อสอบเนาะยังยึดหลักเก่าหลักใหม่มั่วไปหมดนะคะดังนั้นเนี่ยข้อนี้ก็ยังไม่ใช่มีข้อหนึ่งชัดเจนเลยมีประธานเน้นๆมีกริยาเน้นๆเลยนะคะก็คือข้อที่สี่สัตว์ทั้งหลายเป็นประธานมีสุขเป็นกริยานั่นเองเห็นไหมคะสัตว์ทั้งหลายมีสุขห่างทุกภัยข้อนี้จึงตอบข้อที่สี่ชัดเจนที่สุดแต่ข้อสอบแบบนี้จะไม่มาออกอีกต่อไปแล้วที่มันกำกวมอย่างนี้เนี่ยเนาะเป็นข้อสอบแบบกำกวมอ่ะเป็นแบบยังยังแบบยังมึนๆอยู่อะว่าจะใช้หลักไหนในการออกแล้วเรียนใช้หลักพี่ในการทำข้อสอบนะจบเลยนะคะเด็กนะ ไปดูต่อข้อที่เก้าลูกยังอยู่เรื่องเดิมเป็นประโยคไม่เป็นประโยคมีประธานกับกริยาค่ะข้อไหนเป็นประโยคลูกโลกยามเช้าเป็นไหม มีกริยาไหมโลกยาม โลกยามเช้ามันทำไมอ่ะไม่เห็นจะมีเลยตัดทิ้งเพ้อเจ้อนะคะลูกนะคุยกับหมอชนิกา ใครคุยคะไม่เห็นมีใครคุยเลยนะคะไม่มีประธานเนาะขาดประธานไป ขาดประธานข้อสามเราคือคนไทยเราเป็นประธานคือเป็นกริยาคนไทยเป็นอะไรลูกใช่กรรมไหมหลังกริยาเป็นใช่กรรมไหมหลังกริยาเป็นไม่ใช่กรรมนะลูกเราเรียกว่าส่วนเติมเต็มเพราะคำว่าเป็นมันคือ verb to be นั่นเองเนาะเป็นกริยาที่ต้องอาศัยส่วนเติมเต็มข้อนี้ตอบข้อสามค่ะเป็นประโยค เที่ยวละไมไทยแลนด์ใครเที่ยวอ่ะไม่เห็นมีประธานเลยตัดทิ้งเพอเจอร์นะคะลูกข้อนี้ง่ายมากตอบข้อสามง่ายไหมไปดูข้อที่สิบต่อเลยนะคะลูกข้อที่สิบเขาถามเรื่องของส่วนประกอบของประโยคลูกเขายกตัวอย่างประโยคมาว่าพ่อปลูกผักสวนครัวไว้ในสวนหลังบ้านเขาถามว่าในสวนหลังบ้านเนี่ยทำหน้าที่อะไรวิเคราะห์นะพ่อเป็นประธานปลูกเป็นกริยาปลูกอะไรผักสวนครัว ปลูกผักสวนครัวปลูกไว้ที่ไหนปลูกไว้ในสวนหลังบ้านคำถามเลยในสวนหลังบ้านขยายอะไรพี่ใบ้ให้นักเรียนคิดนะพี่ใบ้ให้นะขยายอะไรกอไก่ขยายคำว่าปลูกปลูกในสวนหลังบ้านหรืออีกอันนึงคือขยายผักสวนครัวก็คือขยายกรรมที่ตัดช้อยให้คือขยายประธานกับขยาย กับขยายเออกับบทกรรมที่ตัดทิ้งให้เหลือสองช้อยคือบทขยายกริยากับบทขยายกรรมคิดดีๆนะ ปลูกไว้ในสวนหลังบ้านหรือผักสวนครัวในสวนหลังบ้าน ข้อนี้คิดให้ดีนะถ้าตอบว่าขยายกรรมปุ๊บ ข้อความที่จะขยายกรรมคือต้องทำให้กรรมนั้นมันชัดเจนยิ่งขึ้นเช่นอาจจะบอกว่าปลูกผักสวนครัวเช่นอะไรบ้างบอกชนิดของผักสวนครัวพวกนี้ถึงจะขยายกรรมแต่ถ้าบอกตำแหน่งบอกสถานที่ต่างๆในข้อความนี้ในสวนหลังบ้านทำหน้าที่ขยาย ปลูกค่ะข้อนี้ยากนะคะตอบข้อสามต้องปลูกในสวนหลังบ้านค่ะในสวนหลังบ้านขยายกริยาค่ะเด็กๆยากไหมข้อนี้นิดนึงเนาะแต่ไม่เกินความสามารถเรานะคะเอาล่ะไปดูข้อต่อไปสิบเอ็ดต่อเลยนะคะอีกสองข้อจะจบแล้วนะคะเด็กๆนะข้อที่สิบเอ็ดดูต่อเขาถามว่าข้อใดเป็นประโยคสามัญ ประโยคสามัญจะต้องมีอะไรเอ่ยหนึ่งประธานหนึ่งกริยาเนาะหลักๆเลยคือต้องไม่มีคำเชื่อมกริยาดูเลยข้อหนึ่งพ่อแม่ภูมิใจที่ มันก็คือประโยคซ้อนต้องมีเพราะที่ซึ่งอันว่าให้เป็นคำเชื่อมที่ในที่นี้ที่อะไรที่ลูกประพฤติดีข้อหนึ่งเป็นประโยคซ้อน ข้อสองลูกครูตั้งใจสอนเพื่อเพื่อเพื่ออะไรคะเพื่อให้นักเรียนมีความรู้วงกลมคำว่าเพื่อพี่บอกแล้วคำว่าเพื่อคำว่าดังนั้นเนี่ยก็เป็นคำเชื่อมที่ใช้ในประโยคซ้อนเช่นเดียวกัน ดูข้อสามนะเจ้าหน้าที่พี่คะนี่มีที่ไงมันก็คือประโยคซ้อนต้องมีเพราะที่อุ้ยมีที่สองอันด้วยนะคะเพอเจอนะคะลูกนะที่ในที่นี้ใช่ประโยคใช่คำเชื่อมประโยคซ้อนไหมเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ในที่นี้มันคืออะไรเอ่ยเป็นคำเดียวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นประธานค่ะปฏิบัติเป็นกริยาหน้าที่โดนปฏิบัติเป็นกรรมดังนั้นหน้าที่อันที่สองที่อันนี้ก็ไม่ใช่คำเชื่อมลูกเป็นคำนามนะคะเป็นกรรมของประโยคโดยเคร่งครัดทำหน้าที่ขยายอะไรปฏิบัติโดยเคร่งครัดดังนั้นแล้วข้อนี้คำว่าที่จึงทำไมลูกไม่ใช่คำเชื่อมประโยคซ้อนเนาะข้อนี้เป็นประโยคสามัญค่ะลูก ข้อสอบเขามาหลอกแล้วนะคะใจร้ายไหมใจร้ายอ่ะเขาข้อสี่ลูกเขาเป็นทหารเขาเป็นประธานเป็นเป็นกริยาทหารเป็นส่วนเติมเต็มเพราะวงกลมเพราะมันก็คือประโยคซ้อนนะเสียงดีมากนะคะต้องมีเพราะที่ซึ่งอันว่าให้เป็นคำเชื่อมข้อนี้จึงตอบข้อที่สามเป็นยังไงล่ะง่ายใช่ไหมล่ะคะเด็กๆนะเอาล่ะและข้อสุดท้ายใครทำข้อนี้ได้ให้หอมแก้มสามครั้งเลยนะคะข้อที่สิบสองลูกข้อใดเป็นประโยคสามัญต้องไม่มีคำเชื่อมดูเลยผู้ปกครองเดินไปที่หอประชุมวงกลมคำว่าที่ใช่คำเชื่อมไหม พ่อกำลังตัดต้นไม้ที่อยู่ใกล้เสาไฟฟ้าวงกลมที่ พี่สาวคนโตไปโรงเรียนที่แม่เคยเรียนวงกลมที่หลังจากที่เธอสอบเสร็จเธอก็จะซื้อแมวมาเลี้ยงวงกลมที่วงกลมก็ข้อไหนเป็นประโยคสามัญลูก ที่ในข้อไหนไม่ใช่คำเชื่อม ที่ในข้อไหนผู้ปกครองข้อที่หนึ่งเป็นประธานเดินไปเป็นกริยาที่หอประชุมเป็นบุพบทบอกสถานที่ข้อนี้เป็นประโยคสามัญ พ่อเป็นประธานกำลังตัดเป็นกริยาต้นไม้โดนตัดเป็นกรรมต้นไม้ไหนเนี่ยต้นไม้ที่อยู่ใกล้เสาไฟฟ้าขยายต้นไม้ พี่สาวคนโตเป็นประธานไปเป็นกริยาโรงเรียนเป็นกรรมเนาะโรงเรียนอะไรเนี่ยโรงเรียนที่แม่เคยเรียนอันนี้เป็นประโยคซ้อนหลังจากที่อันนี้เป็นอะไรเอ่ยเป็นคำที่ใช้ในการเชื่อมเนาะหลังจากที่สอบสอบเป็นกริยาเนาะสอบเสร็จเธอก็จะซื้อแมวซื้อเป็นกริยาข้อนี้มีกริยาสองตัวไม่ใช่ประโยคสามัญแน่นอนดังนั้นข้อนี้จึงตอบข้อที่หนึ่งนั่นเองใครตอบถูกยกมือเลยอัปรบมือเอาล่ะนะคะเด็กๆเป็นยังไงบ้างสำหรับเรื่องของประโยคยากไหม ไม่ยากเลยนะคะง่ายมากๆเลยนะคะเด็กๆเนาะเราเนี่ยได้เรียนกันไปแล้วตั้งแต่เรื่องของคำใช่ไหมคะคำไทยคำยืมแล้วก็แบ่งคำเป็นชนิดต่างๆแล้วก็นำคำมาสร้างเป็นประโยคเพื่อใช้ในการสื่อสารนะคะเด็กๆเนาะเดี๋ยวในม้วนหน้านะลูกนะเราจะนำประโยคเหล่านี้เนี่ยไปใช้ในการสื่อสารกันเอ๊ะแล้วการสื่อสารในแต่ละครั้งนี้เนี่ยเราต้องคำนึงถึงอะไรด้วยคะเด็กๆคำนึงถึงระดับภาษาด้วยภาษาไทยเราเป็นภาษาที่มีระดับต้องคำนึงถึงบุคคลแล้วก็ฐานะนั่นเองเนาะเดี๋ยวในม้วนหน้าเราจะมาดูกันในเรื่องของระดับภาษาและคำราชาศัพท์กันนะครับ